ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับใบงานที่สี่นะครับ แนวคิดจากบทอาขยานนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งเลยนะครับผม ช่องนี้ชื่อว่าช่องกระปุ๋ยหลุยนะครับผม จะเป็นแนววิทยาศาสตร์และสังคมศึกษา วิทยาการคำนวณนะครับ ฝากด้วยนะครับช่องนี้เลยครับผมดอนครับ มาพบกันเลยครับผมใบงานที่สี่นะครับผม ภาษาไทยป .หก คุณขอมาเราจัดให้ครับช่วงนี้ อ่านและศึกษาบทอาขยานขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม แล้วถอดคำประพันธ์และหาข้อคิดและแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับของขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับผม แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารัก คนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูกจงกลับมา เขาจะพาวาวุ่นแม่ทูลหัว จะก้มหน้าลาไปไม่ได้กลัว แม่อย่ามัวหมองนักจงหักใจ นางกอดจูบรูปหลังแล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อยละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัย จนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือนั้นคือยศ เจ้าจงอด เจ้าจงอดสาธรรมสม่ำเมียนเสมียน แล้วพาลูกออกมาข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจจะขาดอนาจใจ ลูกก็แลดูแม่แม่ดูลูก ต่างพลันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นร่ำอำลาด้วยอาลัย แล้วแข็งใจจากนางไปตามทาง เหลียวหลังยังเห็นแม่แลเขม้น แม่ก็เห็นลูกน้อยละห้อยหา แต่เหลียวเหลียวเลี้ยวลับวับวิญญาณ โอ้เป่าตาต่างสะอื้นยืนตะลึง ตะลึงตึงโป๊ะครับผม เขาให้ถอดคำประพันธ์นะครับผม อันนี้ผมไปถอดมาให้นะครับทีนี้เรามาดูกันนะถอดมันอาจจะไม่ถูกนะครับผม อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับผม อ่านี่ครับผม แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักนี่ครับนี่ก็ ก็ผมว่านี่แสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกและของลูกที่มีต่อแม่นะครับผม ตัวนี้นะครับผม คือพลายงามนะครับจะไปบวชเรียนนะครับผม แม่ก็เป็นห่วงลูก แม่เป็นห่วงลูกครับผม แม่เป็นห่วงลูกคำว่าทูลหัวนี่ก็คือแสดงถึงความรักใคร่นะครับผม แม่ก็เข้านะครับแม่ก็เข้ามากอด มากอดลูกนะครับนี่ นี่ครับ นางกอดจูบลูบหลังแล้วสั่งสอนนะครับ อำนวยพรพายน้อยแล้วห้อยให้นะครับ ก็อวยพรด้วยด้วยความโศกเศร้าแล้วครับผม นี่ขอให้ลูกไปมีความเจริญรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้า ในการเรียนครับก็คือเราไปบวชเรียนนะครับ ก็คือตั้งใจเรียนอย่างสม่ำเสมอนะครับ เติบโตมาขอให้เป็นเจ้าคนนายคนครับนี่ก็ประมาณนี้อวยพรด้วยความโศกเศร้านะครับผม ไปบวชเรียนนะครับ ลูกผู้ชายลายมือนั่นคือยศก็คือตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับก็ขอให้เป็นตำแหน่งรับราชการอะไรอะไรต่างๆนะครับผม เจ้าจงอุตสาห์สม่ำเสมอก็คืออย่างสม่ำเสมอครับตั้งใจเรียนอย่างสม่ำเสมอไปเนี่ยครับ ทีนี้ก็แล้วก็พาลูกนะครับมา มาส่งอยู่ท่าเกวียนนะครับมา มารออยู่ข้างเกวียนนะครับ มาส่งอยู่ จะพาขี่เกวียนนะครับสมัยก่อนมีเกวียนนะครับไม่ใช่มีรถนะครับผม ลูกกับแม่ต่างร้องไห้ที่จะจากกันนะครับ แน่นอนครับผม ลูกก็แลดูแม่แม่ก็แลดูลูกต่างพลันผูกเพียงว่าเลือดตาไหล สะอื้นร่ำอำลาด้วยอาลัยนะครับผมก็ร้องไห้นะครับผม แม่ก็แข็งใจครับ แม่ก็แข็งใจหันหลังเดินกลับอ่ะก็เดินกลับนะครับ แม่ก็เห็นลูกลูกก็น่าสงสารครับนี่ แม่เห็นลูกน่าสงสารแม่หันมาอีกทีนึง ก็ไม่เห็นแล้วครับไปแล้วครับ ลูกก็ไปแล้ว โอ้เปล่าตาคือว่างเปล่านะครับต่างสะอื้นยืนตะลึงนะ ยืนตะลึงงงเลยครับผม ประมาณนี้นะ ผมก็ ผมก็ถอดประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับผม น้องๆอาจจะถอดได้ดีกว่านี้มากเลยนะครับ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ อันแนวคิดที่ได้จากเรื่องนะครับผมคือความกตัญญูนะครับ เป็นเครื่องหมายของคนดีครับผมนี่ เอาเลยครับผม การศึกษาสำคัญ ในสมัยก่อนเด็กผู้ชาย จะได้เรียนหนังสือที่วัดนะครับผมแต่ก่อนนี้จะได้เรียนหนังสือที่วัดนะครับผม แบบรุ่นพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายนะครับ ก็สมัยก่อนผู้ชายจะได้ไปเรียนอยู่ที่วัดนะครับผม ผู้หญิงก็เป็นแม่ศรีเรือนประมาณนี้ครับผม อ่าเรื่องนี้ก็คือสามนะครับ พ่อแม่ทุกคนรักลูกและยอมเสียสละให้ลูกทุกอย่างนะครับผมนี่ครับ แน่นอนครับพ่อแม่ทุกคนก็รักลูกนะครับผมยอมเสียสละทุกอย่างนะครับผม อ่าการนำแนวคิดไปใช้ในชีวิตประจำวันก็คือรักพ่อแม่ครับนี่พายแก้วนะครับ นี่รักพ่อแม่ครับผม อ่า รักแล้วต้องเชื่อฟังนะครับผมเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนครับผมในช่วงนี้เราต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนยิ่ง ช่วงโควิดระบาดนะครับโอ้ระบาดสองบาทนะครับผมอันตรายมากครับตอนนี้ ก็ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับผม ขอเวลาอีกไม่นานครับโอ้มาเมียนแล้ว ผ่านไปครับผม สี่ครับผมกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะครับผม กล้าหาญเด็ดเดี่ยวนี่เจองูนี่ครับผมอย่าเข้าใกล้นะครับผม <laughs> ไม่ใช่กล้าหาญในแนวนี้นะครับผม อ่าโอเคครับผม ห้าเชื่อมั่นในตนเองครับผม เชื่อมั่นในตนเองว่าเราต้องทำได้ครับผม เราต้องทำใบงานนี้ได้ครับผมเชื่อมั่นเราต้องทำได้ครับผม หกครับผม ตอบแทนผู้มีพระคุณครับผมนี่ตอบแทนผู้มีพระคุณครับ เจ็ดสุดท้ายก็คือ มันก็คล้ายๆกับข้อหกนะครับ ทำให้พ่อแม่ภูมิใจครับผมก็คือตอบแทนพระคุณนะครับ เราตั้งใจเรียนพ่อแม่ก็ดีใจแล้วครับผมไม่เกเรไม่ นะครับผมสำเลเทเมาอย่างนี้โอเคเป็นเด็กดีเชื่อฟังคำสั่งสอนนะครับผม อ่าเป็นไงกันบ้างครับผมคุณขอมาเราจัดให้ครับผมช่วงนี้เห็นกันไหมครับ ตัวหนังสือผมอาจจะมัน ผมใช้นิ้วเขียนนะครับผมมัน มันอาจจะ นั่นนะครับก็ลองฟังอ่านดูนะครับอืม อ่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม
What? What the fuck?